เอาครับมาดูไฮไลท์ครับของคู่ที่เพิ่งจบลงไปครับบราซิลกับตุรกีครับ ไฮไลท์ในเซตแรกนะครับ เปิดมานี่ต้องบอกว่าตุรกีทำได้ดีกว่านะครับในเซตแรก นี่ครับจังหวะที่ปิดเกมครับ รับได้แล้วก็เป็นเอบราคาราคูดครับตีลูกนี้จบเลยครับเซตแรก
มา เซตที่สองก็ดีต่อเนื่องค่ะ โอ้โหลูกนี้จังหวะกาบี้ค่ะตีได้นะคะ แล้วก็จังหวะนี้คาราคูดค่ะตี ลูกนี้ค่ะ
เซตที่สามครับนี่เบียดกันมาตลอดนะครับ แล้วกว่าจะได้กันแต่ละแต้มเนี่ยโอ้โหสู้กันมันสุดๆครับเซตที่สาม
ค่ะ
นี่ครับอือหื
อืมเซตที่สามนี้ทางบราซิลก็มีส่วนขึ้นนำด้วยนะคะ
อ นี่ครับ ผลัดกันได้แต้มแบบสูสีเลยครับคนนี้อีกคนครับวันนี้ที่โดดเด่นครับเออเดมครับกัปตันทีม โอ้โหทั้งบล็อกทั้งตีเลยครับไหลหลังของเธอในตีมุมฉีกในสุดยอดเลย
ค่ะ
ปลายบินครับ
นี่ค่ะ
ตีมุมตรงครับช่วงนี้เป็นบราซิลยังนำอยู่นะครับในช่วงปลายเซต
ค่ะ
แต่มีจังหวะที่เปลี่ยนตัวสองคนเนี่ยครับ ของตุรกีเนี่ยได้ผลเลยฮะ
เก็บสี่แต้มรวดเลยนะคะช่วงนี้ค่ะ
ครับ นี่ครับตอนนี้เนี่ยเหมือนจะโดนไปสามนี่ เหมือนจะไปครับโอ้โหแต่ก็กลับมาได้ครับ แล้วก็ปิดเกมครับจังหวะนี้ ก็เอาชนะไปครับในเซตที่สามครับตุรกีเอาชนะบราซิลไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ครับ